ครับก็ บี เอ ครับก็คำถามของนักลงทุนเดี๋ยวไว้ตอบ ทีหลังเดี๋ยวเล่าในส่วนตัว Earnings Preview ก่อนนะครับ นะครับตัว Earnings Preview Quarter สามครับเราคาดกำไรปกติครับของตัว บี เอ เนี่ยเรียกว่าเติบโต year year แล้วก็ คิว คิว เนี่ยแข็งแกร่งต่อเนื่องครับเราคาดการกำไรปกติอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง ล้าน เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year year แล้วก็ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดในกลุ่มการบินเลยนะเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ย quarter สามของตัวกลุ่มการบินเนี่ยมันเป็นช่วง low season นะกำไร คิว คิว ก็อาจจะยังไม่ได้โตดีเท่าไหร่นะเพียงแต่ว่า บี เอ เนี่ยเขาต่างกับคนอื่นนะก็คือเขาเนี่ยเป็นผู้ให้บริการหลักที่สนามบินสมุยนะครับมีเที่ยวบินเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับตัวเทียบเมื่อเทียบกับเที่ยวบินรวมของเขาเนี่ยดังนั้นเนี่ยใน quarter สามเนี่ยมันเป็นช่วง high season ของตัวเกาะสมุยด้วยนะเขาก็จะมีปัจจัยบวกตรงนี้เนี่ยเข้ามาหนุนตัวปริมาณผู้โดยสารราคาตั๋วเฉลี่ยอัตราบรรทุกผู้โดยสารเนี่ยยังแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับแล้วก็รวมถึงใน quarter สามเนี่ยเรียกว่ายังเป็นช่วงต้นของราคาน้ำมันที่เริ่มลดลงนะครับก็ยังมีปัจจัยบวกในเชิงตัวต้นทุนตรงนี้ด้วยนะครับแต่ตรงนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าแต่ถ้าเกิดเราไปดูที่กำไรสุทธินะใน quarter สามเนี่ยเราอาจจะเห็น กำไรสุทธิของตัว บี เอ เนี่ยอยู่ที่หกร้อยหกสิบเก้าล้านลดลง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year year แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ คิว คิว ครับแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวที่กำไรสุทธิลดลงเนี่ยโดยหลักมันมาจากตัวการบันทึกผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะที่ของ บี เอ เขาอาจจะตรงข้ามกับสายการบินอื่นนิดนึงที่สายการบินอื่นเนี่ยเขามีหนี้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยสูงแต่ว่า บี เอ เนี่ยเขามีสินทรัพย์ที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยสูงกว่าหนี้สินดังนั้นพอเงินบาทแข็งค่าขึ้นเนี่ยเขาจะต้องมีการบันทึกผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นรายการทางบัญชีเนี่ยเข้ามาใน quarter สามก็น่าจะมีการบันทึกเข้ามาประมาณสามร้อยกว่าล้านบาทก็เลยเป็นตัวดึงกำไรสุทธินะแต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยเราให้น้ำหนักที่ผลการดำเนินงานปกติมากกว่านะครับ แล้วก็สำหรับตัว บี เอ เองเราก็มีการปรับประมาณการครับกำไรในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า ขึ้นจากเดิมเนี่ย เจ็ดถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะก็โดยหลักแล้วเนี่ยเป็นการปรับสมมติฐานราคาน้ำมันลงมา สี่ถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับสะท้อนภาพของตัวราคาน้ำมันในปัจจุบันเนี่ยที่มันต่ำกว่าที่เราคาดการณ์นะครับแล้วก็สำหรับตัว บี เอ เองนะครับเราก็ยังคงคำแนะนำ buy นะแล้วก็ปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์จากเดิมที่เราประเมินอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นตามประมาณการกำไรที่ถูกปรับเพิ่มขึ้นนะครับโดยจุดเด่นของ บี เอ เนี่ยเรามองไปที่ การปรับตัวหลังผ่านสถานการณ์โควิดนะเขามีการปรับฝูงบินโดยมีการลดขนาดฝูงบินลงนะครับแล้วก็มีการเลือกบินเฉพาะเส้นทางที่การแข่งขันต่ำนะครับก็เลยทำให้ตัวสถิติการบินของเขาเนี่ยหลังผ่านโควิดไปแล้วเนี่ยเรียกว่าดีกว่าช่วง pre covid เนี่ยเรียกว่าทุกรายการนะครับก็เลยทำให้ผลการงานเนี่ยแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองก็ในกลุ่มสายการบินก็ยังได้ประโยชน์จากตัวราคาน้ำมันที่ต่ำนะครับแล้วก็สำหรับตัว บี เอ นะก็ยังมีเรียกว่าตลาดก็ยังให้น้ำหนักในเรื่องของความคาดหวังโอกาสจากการได้ประโยชน์จากการลงทุนในตัว Entertainment Complex ด้วยนะครับก็เรามองว่าตัว บี เอ เนี่ยมันมีราคาเป้าหมายที่ support จากตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่ที่ที่ประเมินจากปัจจัยพื้นฐานเนี่ย support อยู่เราก็มองว่าถ้าเกิดมีประเด็นเก็งกำไรอันนี้เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นตัว upside ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่ายังดูค่อนข้างน่าสนใจอยู่โมเมนตัมผลการทำงานเนี่ยใน quarter สี่ quarter หนึ่งที่เป็น High season ของธุรกิจการบินเนี่ยคิดว่ายังดีต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะขายออกเพื่อไปซื้ออมตะเนี่ยดีไหมอันนี้ผมขอให้มุมมองในส่วนตัว บี เอ อย่างเดียวแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเทียบกับตัวอมตะเนี่ยอาจจะ ลองถามทาง นักวิเคราะห์ที่ดูหุ้นอมตะหรือว่าทางคุณอาทิตย์อาจจะพอ guideline ได้นิดหน่อยนะครับส่วนตัว บี เอ เองเนี่ยเราก็มองว่า ด้วยโมเมนตัมบวกของตัวผลการงานเนี่ยที่ยังดีต่อเนี่ยเราก็มองว่าถ้าเกิด ยังไม่ขายตอนนี้นะครับก็ราคาหุ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เรียกว่าเป็น sentiment บวกจากตัวกำไรเนี่ยที่ยังแข็งแกร่งต่อเนื่องใน quarter สี่แล้วก็ quarter หนึ่งปีหน้านะครับแล้วก็ ตัวราคาน้ำมันที่ยังต่ำอยู่เนี่ยก็น่าจะยังเป็นปัจจัยบวกที่หนุนหุ้นในกลุ่มการบินอยู่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของตัว Entertainment Complex ด้วยนะครับ มีเท่านี้นะครับ
โอเคครับ ขอบพระคุณครับคุณโซ่ครับ
ครับขอบคุณครับคุณอาทิตย์ครับ
ขอบคุณครับ